ทีนี้ราศีเมษเนี่ย ไอ้ราศีเมษก็เป็นราศีดวงเมืองกับดวงโลก
ครับ
ตั้งแต่วันที่24ธันวาคม เป็นต้นไปนี่
ครับ
ดาวเรืองเกิดดาวลัคนาเกิดก็จะยกเข้าบ้านตนเอง
วันที่24ธันวาคม
วันธันวาคม
ฮะ
เข้าบ้านตนเอง
รออยู่
นะแล้วก็ เวลาเข้าบ้านตนเองก็เป็นไงเป็นบ้านของตนเองแต่ว่าไปโดนอะไรก่อนทีแรกเนี่ยแท้โดนพิษ
ต้องโดนพิษไปก่อน
ทั้งหมด15วัน
ครับไปหมดวันที่7มกรา
ผมจำได้ดีมากอันนี้7 ที่7มกรา
ครับ
ก็จะโดนพิษตรงนี้ก็คือของขึ้นง่าย
ฮะ
นะ
โกรธง่ายโกรธง่าย
ของร้อน ของขึ้นง่ายไอหัวร้อน
ครับเพราะว่ามันสงบมานานไงสงบมานาน
ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ ภัยที่เกิดจากอะไรไอ้แดงเนี่ยเป็นพิษนาค
พิษหน้าครับรถยนต์เนี่ยต้องระวังนะครับอุบัติเหตุอุบัติภัยเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับหม้อน้ำเกี่ยวกับ อะไรเงี้ยหม้อหุงข้าว
ภัยที่เกิดจากสภาพแวดล้อมใกล้ตัวหรือที่ทำงาน
ครับ
หรือภัยที่ยังไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดดันเกิด คือไม่คิดมาก่อนว่าจะเกิดการเกิดนี่โดยเฉพาะเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆตัวนี้ตามแยกพวกนี้
ครับ
วันที่1วันที่15นะเนี่ยโดนที่1 15นะ
1 ถึง 15เลยนะฮะ
นะ
ไม่24 24ธันวาถึง7มกราครับ
แล้วก็7ถึงวันที่เท่าไหร่22
ครับ
เข้าระหว่างไอ้เข้าระหว่างอะไรเข้าระหว่างจันทร์ตรงนี้นี่เห็นไหมจันทร์ตรงนี้ นี่เห็นไหม
ไปเข้านวางจันทร์
หมดพิษหมดพิษนะ
หมดพิษ
หมดพิษระหว่างจันทร์
หมดพิษก็เข้านวางจันทร์
ระหว่างจันทร์
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่
8
7ถึง22อ่ะ
7 ถึง 22
นะ7 22เข้าระหว่างจันทร์ ไอ้ระหว่างจันทร์อยู่ในเขตอะไรทลิโทเปล่า
ตอนนี้โทรฮะ
ระหว่างจันทร์อยู่ระหว่างอะไร ระหว่างจันทร์อยู่ระหว่างคู่ชู้
อ๋อ
นี่ระหว่างคู่ชู้
ระหว่างคู่ชู้
แล้วก็อยู่ในเขตทลิโทขอได้เปล่า
ขอได้
อยากได้เลยเอ่ยปากเลย ขอร้องขอความช่วยเหลือเลย
ครับ
ได้แน่นอน
ฮะ
แล้วก็มีสภาวะนี้ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่
22
22
ครับ โหอยู่นานนะระหว่างเดียว
เวลา23ถึงวันที่28
ครับ
ดาวอังคารตัวเนี้ยที่ว่าอยู่เรือนจันทร์นี้เข้าตรงนี้
เข้าระหว่างอาทิตย์
นี่นวอาทิตย์ตรงนี้เลิก
โอ้แล้วก็ตียางอาทิตย์อีกต่างหาก
ตียาอาทิตย์แล้วก็อะไรแล้วก็เลิกอะไรมหัทธโน
ฮะรวยเลย
ค้าขายร่ำรวยไวเลิกเศรษฐี
ครับ
ระหว่างอังคารตัวนี้มาอยู่ในตรงนี้เป็นยังไงภูมิเมธนูสิงห์และกันจันทร์ทั้งศักดิ์ศรีเขาเรียกว่าอังคารถ้ำทอง
ใช่
ตัวนี้มีราคาขึ้นมาเลยทันที
นี่นะ
นี่ตัวมีราคาเลย
วันที่23ถึง28นะ
ใครเห็นเรานี่นะ
แม่พ่อเนื้อทองก็นะ
นี่ ไอ้ยังกับมีออร่ามาจับอย่างนี้นะมีแสงแต่พอไว้
พอนี่ก็เรียก ปีหนึ่งมาโหบางปีไม่มานะ
มัน
นี่ปีหนึ่งมีถ้ำทองนี่
นี่นะอยู่อาคารถ้ำทองนี่
ครับ ครับ
ไปอยู่ในภพปุตตะ
ครับ
นะปุตตะก็เกิดขึ้นอะไรใหม่ๆในชีวิตได้เลยได้
ขอ อาจจะมีงานใหม่
มีชื่อเสียงมีกิตติยศมีอะไรต่างๆตัวนี้
ได้ตำแหน่งใหม่ๆนะครับครับ
นี่นะฮะ ดีมากไหมดีแล้วเศรษฐีดีมาก
เริ่มนะดีจริงๆอันนี้23ถึง28คนราศีเมษรอมานาน นะครับ
เวลา29ถึง31เป็นระหว่างพุธระหว่างพุธตัวนี้ก็อยู่ในเกิดการโต้แย้งวิวาทวิวาทได้อะไรได้ นี่เพราะนั้นไอ้ระหว่างไอ้ตรงวันที่นี่อันนี้ดีมากเลยนะ23ถึง28นี่ดีมาก
นั่นดีมาก
นี่ดีมาก
พอ มานี่ก็
ไม่ดีแล้วอันนั้นว่า
เป็นระหว่างมหาตัวเองเป็นมหาจักรก็จริงแต่ว่าไปอยู่กับพุทธ
เป็นมหาจักรแต่ว่ามันอยู่ในเรือนพุธเนี่ย
มันต้องพูดจาทะเลาะเบาะแว้งหัวร้อนอีกครั้งหนึ่งหัวร้อนอีกครั้งหนึ่ง
นะ การเงินเป็นไง
การเงินก็ราหูมาอยู่ไง
ดาวการเงินเนี่ย
ครับ
วันที่4ตุลาคมเนี่ยเวลา 06.21 น.เนี่ยดาวพระศุกร์ตัวเนี้ย
เสิร์ชขึ้นไป
ดาวการเงินยกเข้าราศีธนู
โอ้โหไป
เดินไวเดินยังไวเลย
เดินดีเลยอันนี้
เดินยังไวเลย ไอ้เวลาการเงินมันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ไปอยู่ในภพสุภะ
ครับ
มันก็มีคนโอบอุ้มปกป้องดูแลรักษา
ขาดเงินไม่ขาดเงินก็มีคนช่วย
อยู่ที่คนดูแลรักษา
ฮะ
พักนี้ไม่ค่อยได้ทำเล็บเลย
โอ้
นะ
ไม่เคยทำเล็บเลย
เดี๋ยวไปทำเล็บหน่อย ใช่ไหมมันก็มีคนมาทำเล็บที่บ้านอะไรที่บ้านก็มันดูแลมีคนดูแลรักษาเนี่ย
มีคนดูแลรักษาให้
อะไรทำนองนี้อยากจะเสริมสวยจังเพราะดาวศุกร์ไปถึงคำสวยกัน
ครับ
จะ
เสื้อผ้าแต่งตัวไม่ดีมีคนมาบอกเสื้อผ้าชุดนู้นดีเดี๋ยวซื้อมาให้
นี่ใช่ไหมนี่
นะอยากได้เนคไทใหม่มีคนเอาเนคไทมาให้ครับ
ไอ้ที่ว่าจะบอกทำไมถึงทำเล็บรู้ป่ะ
ทำไมผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเนี่ย
ต้องใส่เยอะ
ทำไมมันไปเกี่ยวอะไรกับนิ้ว
เอาเกี่ยวสิ
อ้าวเหรอ
เอาแต่บอกไม่บอกอะไม่บอก
นี่คุณ
ไม่บอก
กักผมเหรอ
แต่มันบอกอะไรเรื่องเล็บ
มันบอกเรื่องเล็บเลยเหรอ
บอกเรื่องเล็บจริงๆอ้าว
ทำไมอ่ะ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมอยากรู้กฎอะไรบางอย่างมา
ไม่บอกยังไงไม่บอกไม่บอกไม่บอกยังไงไม่บอก
ผมอยากรู้ผมอยากรู้
เอาจริงป่ะ
เอาจริงเนี่ยอยากรู้ทำไมมันต้องเป็นเล็บอ่ะ
ก็ดาวพระศุกร์มันสวยป่ะ
เสริมสวยใช่
มันไปอยู่เรือนห้าป่ะ
เรือนห้า
ห้าไปอยู่เรือนเสาป่ะ
เรือนเสา
เท้าไงทำที่เท้าไง
อ๋อทำเล็บเท้าด้วย
ทำเล็บเท้า
อ๋อ
สปาเท้าก็ได้อะไรก็ได้ นี่
ไปนวดฝ่าเท้าได้ไหม
ได้หมดเหมือนกันหมดได้เหมือนกันหมด
อ๋อเกี่ยวกับเท้า
แต่ว่านวดก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าทำเล็บนี่ตรงที่สุด
อ่า
ต้องให้มันมีให้มันสวยอาทิตย์ไง
โอ
มันถ้ามัน้ใจไล่ไง
คุณมันละเอียดคุณมันละเอียดว่ะ
เสน่ห์
<laughs> คุณมันละเอียด ตั้งแต่ดูผมก็รู้จักหมอดูมาเยอะนะคุณละเอียดมากคุณละเอียดมากครับครับ
เออ ไม่อย่างผมไม่ใช่เรื่องละเอียดหรอกเขาเรียกว่าไปเรื่อย
ดูมาเยอะ <laughs> ดูมาเยอะ
ทีนี้
ต่อ
แล้วดาวศุกร์เดินไวนะ
ฮะ
เดินอย่างไวเลยนะ
ครับ
เงินเก่าเงินอดีตชาติเนี่ย
ฮะ
เงินมรดกเงินไปเงินประกันธนาคารเงินเนี่ยอยู่ในภพสุภาพเนี่ยเงินเก่าเงินอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ
การเงินไปอยู่เขาเก่งเงินอดีตชาติป่ะ
ไปเก็บเงินหนี้เก่ามาก็ได้เอาแต่เงินวัดได้ไหม
เงินตายป่ะเงินตาย เงินวัดเงินประกันไง
เงินวัดเงินประกัน
ไอ้มีการตายได้เงิน
ครับ
ที่7ที่8ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยดาวตัวเองกับดาวการเงินเนี่ย องศาตรงกันมีความมั่นคงทางการเงิน
องศาตรงกัน ฮะ
มันอยู่ตรงเนี้ยไอ้จ่าคงอยู่ตรงนี้ทำไมรวยไม่ทนจนไม่นาน
3 กับ 6ไปอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยการเย็นอยู่เงี้ย
นี่
รวยไม่ทนจนไม่นาน
ครับ
นะครับ ไปไอ้ดาวไอ้ตัวเองไปได้ตำแหน่งพระปัตนีพระสัน ได้อย่างสี่อย่าง
ได้อย่างสวยอย่าง
ก็คือแปลมาคือว่ารวยไม่ทนจนไม่นาน
วันที่เท่าไหร่นะ 3 กับ
นะ
6คู่กัน
7 8 9
โอ้โห7 8 9
12 13 14ดาวพระศุกร์ดาวการเงิน อยู่ราศีกรกฎมีมาตรฐานไอ้เนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้
ลงมาเป็นราชาโชค
เราลงนี้
นะฮะ
เงินได้ง่ายได้ไม่ยาก
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
แล้วดีไม่ดีอาจจะได้หลักทรัพย์ด้วยได้รถด้วยได้บ้านด้วยนี่ได้รถด้วยได้บ้านด้วย
ได้รถได้บ้านใหม่
ได้รถได้บ้านใหม่ได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ วันที่12 13นะ 12 13 14นะ
ครับ ฮะ
วันที่15เวลา 18.37 น.
15
18.37 น.พระจันทร์ยกเข้าราศีกุมภพลาภะ มีลาภ2 วันครึ่ง
ครับ
20 ถึง 22ดาวพระศุกร์ในนวางอยู่ราศีตุลเป็นเกษตร ต้อง มีความมั่นคงมีความเข้มแข็ง
โอ้มะเร็งเลยครับ
เรื่องเกี่ยวกับการเงินกับความรัก23 ถึง 25ดาวพระศุกร์ดาวการเงินเข้าภพพิจิกภพมรณะ ได้เงินลับๆนะหรือบางทีโดนหลอกเรื่องเงินก็ได้เล็งพระราหูเนี่ยกูหลอกลวงได้
ต้องได้เงินลับๆหรือไปหลอกคนอื่นมาก็ได้
ต่างคนต่างหลอกก็ได้
จ้างคนต่างหลอกก็ได้
<laughs> ไก่หลอกก่อนได้ก่อน
แต่ไม่รู้ได้เงินจริง
ได้เงินได้สิก็มันคู
แต่มัน่ได้เงินจริงแต่มันได้เงินจริงครับ
สิ เงินลับๆเงินไม่เปิดเผย
เงินลับๆฮะ
แล้วก็วันที่27ดาวพระศุกร์เข้าราศีธนูมีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน นะเนี่ยถึง27เนี่ย
ครับ
28ถึง31อยู่ตรงนี้ ได้เงินจากเรื่องงาน
อ่า
ได้เงินจากเรื่องงานนี่เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะ
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการ
แล้วเดี๋ยวนิดเดียวแล้วราหูอยู่ตรงนี้อยู่ในภพการเงิน
ไอ้ราหูอยู่ในภพการเงินที่บอกราหูอยู่ในภพการเงินใช่ไหม
ครับ
ราหูมันอยู่ตรงนี้อยู่ในภพปุตตะ
พุตตะ
อยู่ในภพปุตตะก็มีการเสี่ยงการอะไรได้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงอะไรทำนองนี้
อ่า
แล้วก็ราหูอยู่ตรงนี้อยู่ในพันธุป่ะ
อยู่พันธุ
ก็จะได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ไง
อ๋อ
เดี๋ยวดาวเนี่ยมันไปสัมพันธ์กันเอง
มันจะมันสัมพันธ์กันเอง
มันสัมพันธ์กันเอง
ดูตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ ก็มาต่อกันที่ราศีเมษเหมือนเดิมนะครับมีหลายคนก็พูดเข้ามาเหมือนกันนะฮะคุยเข้ามานะฮะผูกอาจารย์บุญสุภานี่หนูราศีเมษตรงมากๆค่ะ นะนี่แค่ถ่ายไปแค่เรื่องเงินนะฮะแค่เงินอย่างเดียวเองนะ
ครับ
ฮะงานก็มีแฟนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินแล้วก็ตามมาด้วย บ้านแล้วก็รถโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยอาจารย์ครับเรื่องงานเรื่องเงินไปแล้ว
ครับ ทีนี้เรื่องงาน
โอ้โหเต็มดาวเต็ม
เนี่ย เคยไว้เรื่องงานเนี่ยคุณดูดิคุณดูทีละตอนทีละจังหวะ
ฮะ นะ
ไอ้พระหัสกับพระเสาร์ที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อยู่ในเรือนการงานเนี่ยมันเสิร์ชพร้อมกันเลยนะ
เสิร์ชพร้อมกัน
มันแสดงว่ามันมีเรื่องงานที่ว่าเร่ง
ที่ต้องเร่งมากนะผมว่าคนราศีเมษอดหลับอดนอนแหละตอนนี้ต้องเร่งงานมาก
เนี่ยที่ว่าที่ นะครับมีการเร่งงานกันแล้วก็เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายด้วยอะไรด้วยนะเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายก็มีการเร่งกัน
ครับ ครับ
มันเหมือนกับ ที่รัฐสภาใช่ไหมที่เร่งกันเนี่ยทำนองนี้นะ
ต้องเร่งทำงานกันครับ
เนี่ย แล้วก็ ไอ้ ตั้งแต่20 พฤศจิกามาพัดเข้าวันนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับการงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเสิร์ชตั้งแต่1 มกรา
เสิร์ชคู่เลย
เสิร์ชคู่กันเลย
จริงๆเสิร์ช triple นะทั้ง
เสิร์ชในเรื่องงานนะครับเรื่องเกี่ยวกับการงานตัวนี้
เสิร์ชเรื่องงาน ครับ
วันที่4 มกราดาวพุธยกเข้าราศีมังกรดาวพุธยกเข้าราศีมังกรมันก็เลยไปกระตุ้นให้งานตัวเนี้ย ว่ามีเรื่องงานจริงอะไรจริง
มีงานจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องขี้โม้นะฮะ
ก็เลยจ้างที่ปรึกษามา
ครับ
นะ หรือไปเป็นคือต้องจ้างที่ปรึกษาขนาดนั้นนะให้ดูแล้วกันนะเพราะงานมันเร่งรีบขนาดนั้นนะ
ครับ
ในการที่จะมาปรึกษาหารืออะไรทำนองนั้นเรื่องเกี่ยวกัน
หรือเข้าไปเป็นที่ปรึกษาผู้อื่น
ในเรื่องงานได้อะไรได้
เพราะคนอื่นมีงานเร่งมากเหมือนกัน
ถูกต้อง
ครับ
ทำนองนั้น
ครับ
ตั้งแต่วันที่4นะ
ครับ
14 มกรานี่ดาวอาทิตย์ละเข้ามังกรนี่ตอน 9:35 9 โมงเช้า
โอ้โหนี่ อธิบดีต้องไปนั่งคุมเองดูนี่มันเร่งแค่ไหน
โอเคเข้าใจว่า ที่วันนี้ต้องมานั่งคุมเอง
ต้องมานั่งคุมเองเลย
นะเพราะฉะนั้นเรื่องงานนี่เป็นไงมีการติดต่อกันไหมเนี่ย
ฮะ อย่างรุนแรงอย่างรวดเร็ว
มีการติดต่อกันจริงอะไรกันจริงมีคู่มิตรใหญ่คู่
ครับ 145นี่มันไม่ธรรมดานะอาจารย์นะ
นะ เนี่ยนั่นคู่ธาตุไฟ คู่มิตรเพื่อนนี่
ครับ โอ้โห
มีการเซ็นสัญญากันเรื่องงานยังเร็วไวไหมเนี่ย
เร็วไว
ยังเร็วไว
นะฮะคุยกันวันนี้พรุ่งนี้เซ็นเลยอย่างนี้ครับ
แล้วก็1 กับ 4คู่วิชาการคู่เซ็นสัญญา
ครับ
1 กับ 5คู่ราบลื่น1 กับ
ครับ
7คู่ธาตุไฟ
ฮะ
นะ วันที่20พระเกศยกเข้าราศีพิจิกเวลาตี 1นี่นะพิจิกตี 1นะ
ตีหนึ่ง
พระเกศเข้ามาเนี่ย นะ
เอาพระเกศลงมานี่ก่อน
พระเกศเข้ามาก็เลยเป็นไงก็มีการบนบานศาลกล่าว
อ๋องานใหญ่ก็ต้องบนบานกันนิดนึง
นะ มีการบนกันต้องใช้คือนอกจากใช้อธิบดีแล้วจะต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะ
นะ
นี่
เอ๊ะนี่พูดเหมือนกับผมต้องใช้เลยนะ
นี่นะฮะ ลางสังหรณ์ดีอะไรดีต้องใช้อะไรต้องใช้ที่ปรึกษาต่างประเทศก็ได้นี่
ใช่ที่
หรือที่ปรึกษาอะไรรู้ไหม
ครับ
ที่ปรึกษาที่มองไม่เห็น อย่างกรณีคนเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์12ที่มารายการวันนี้เขาว่าวันที่12เดือน 12จริงๆแล้วเป็นวันดับนะดับพุธดับ
ครับ ครับ วันนี้พุธดับวันแรกเลย
ขายของไม่ค่อยได้เลยเนี่ยเห็นไหม
ดับไปตั้งแต่วันนี้จนถึง28 ธันวาเลยนะฮะครับ
เนี่ย เขาจัดมาให้ผมเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย เขาบอกว่าเนี่ย โปรที่หนึ่งเนี่ยเพียง 5,999 บาทเราจะลองดูว่าได้ไหมนะ วันดับพุธดับดูว่าจะได้
ดาวพุธดับ12 12นะที่มีบริษัทใหญ่นะครับขายของออนไลน์ นะฮะ ขายของออนไลน์
โปรที่หนึ่งโปรที่หนึ่ง
นี่เราก็เลยออก12 12เหมือนกัน นะโปรอะไรนะโปรไฟไหม้
ที่หนึ่ง
โปรไฟไหม้เลยโปรที่หนึ่งเนี่ย 5,999 บาทนะเดี๋ยวต้องไปทำขึ้นจอเลยนะ
ข้าวก็ได้อะไร
ฮะ
ได้อะไรบ้าง
เขาก็ได้ดูดวง exclusive กับคุณไง
หนึ่ง
ได้เจอตัวจริงนะได้มาให้คุณพูดจาเหน็บแนม
<laughs> เฮ้ยคุณพูดอย่างนั้นไม่ได้กันเลย
ก็เขาก็จะเอาดวงมาให้คุณแล้วคุณก็ทายเขาวางแผนชีวิตตลอดทั้งปี64ให้เขา
ให้
นะ วางแผนเฉยๆไม่ได้ไม่พอต้องเอาแผ่นดวง
แถมแผ่นดวงด้วย
แผ่นดวงเนี่ยแผ่นดวงมหาพิชัยสงครามเนี่ยนะครับ
ดวงแผ่นสงครามด้วยคนละอันแผ่นดวงนะ
แผ่นคนละดวงเลยนะ
คนละแผ่นดวงกัน
แถมแผ่นดวงให้เนี่ยนะครับแล้วก็เอาปฏิทินไปเลย1ชุด นะฮะ จากนั้นเข้ากลุ่ม VIP ของคุณ นะคอยดูทุกอย่างให้ นี่ 5,919 บาทคุ้มสุดคุ้ม
โอ้
นะ
โคตรคุ้มเลยถ้าใครนี่นะผมบอยฟังนะถ้าใครไม่เป็นนะถ้ามีเงินนะ
ฮะ
ไม่ว่าอะไรคุณหรอกนะ
นึกว่าจะว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรหรอก
นะแต่ถ้าเกิดไม่อยากมานั่งคุยกันส่วนตัว
แบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งไม่เอาก็มาเป็นแบบที่สอง 1,999 บาทนี่ได้ดวงพิชัยสงคราม
ได้ดวงสงครามและได้แล้วก็แผ่นดวง
นะแล้วก็รับแผ่นดวงนะผูกดวงพิชัยสงครามให้แล้วก็รับปฏิทินไปเข้ากรุ๊ป VIP เหมือนกัน
โอ้โห
นี่เพียงแต่ไม่ได้เจอคุณ
นี่ นี่นะ
นะแค่นั้น
นี่คุ้มจริงๆนะ
นี่คุ้มมากนะโปร
โปรสองนะโปรสองนะ
12 12แต่มันเป็นโปรช่วงวันดาวพุธดับ
ไม่เราลองของดู
ลองดู
นะ
แต่เข้ามารายแรกเลยขออยากเห็นนะฮะว่าใครจะทำ นะฮะ เขา
ทีนี้
บอกคุณกับผมเข้าขากันมากจริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงไหมวะ น่าจะจริงนะ
ทีนี้วันที่27ดาวศุกร์เนี่ย
27เป็นไงครับอาจารย์
ดาวพระศุกร์ยกเข้ามังกรอีก
นี่
ตี 4:47
พุ ธไปก่อนพุธไปก่อน พุธไปก่อน
ไม่เข้าไปเข้ามังกร
ก็เข้ามังกรไง
พุธไอ้สุขมังกร
ศุกร์เข้ามังกรนี่พุธต้องออกไปก่อน
สุขมังกรตัวนี้เห็นไหม
เป็น 156 คู่โชคคู่สงเคราะห์
คู่โชคคู่สงเคราะห์ไหมคู่โชคคู่สงเคราะห์ เห็นไหมเนี่ย
ฮะ
พระเจ้าตาดีมากไหมเรื่องงานเนี่ย
เรื่องงานเนี่ยชุกมากทำไม่ทันนะเลยต้องเสิร์ชนะแต่
งานตัวนี้ มีข้อแม้ข้อเดียว นะ
<laughs> ข้อเดียวแต่สองข้อเลยดีกว่า
คือวันที่28ก่อนเกิดจันทร์เพ็ญตรงนี้ ตรงข้ามกับบ้านงานไหมตรงข้ามกับงาน
ตรงข้ามบ้านงานงานก็โดดเด่น
ใช่ไหม นะ มี
แต่ก่อน28เนี่ยไอ้21นี่ไอ้19นี่ดิ
ก็เช่นนี่กำลังจะพูดนี่ไง
นี่เลย
กำลังจะพูดนี่ไงว่าไอ้เซิร์ชตัวนี้มันเกิดการดับขึ้นมา น่าเสียดายมากเลย
ขึ้นไปแล้วมันน็อกอ่ะ
โอ้โหน่าเสียดายมากเลยคนนี้ แม่ไม่น่ากันเลย
มันอาจจะแบบ พักก่อนไว้เดี๋ยว นะพักก่อนพักไปเลยจนถึงวันที่28ทั้งสองตัวเลยนะ
แล้วระดับพร้อมกันด้วยนะ
ดับพร้อมกันเสิร์ชพร้อมกันดับพร้อมกันแต่พอ28ปุ๊บ หยุดดับ จันเพ็ญเลย
จันเพชรพอดีโอ้ มันเหลือเชื่อไหม
มันต้องถ่ายตรงนี้สิใช่ไหม
ถ้าถ่ายตรงนี้ใช่ถูกต้อง
ก็คือตอนมันดับเนี่ยอย่าตกใจ เพราะวันที่หมดดับเนี่ยจันเพ็ญเล็งงานพอดี
คนเราถ้าดวงดีนะเอาแค่ชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงก็ได้หรือวันเดียวก็ได้
ก็อยู่ ดังนั้นงานที่ทำไว้อย่าหยุด เพราะไม่แน่วันที่28สั่งเซ็นสัญญาภายในชั่วโมงนั้นเลยก็ได้
ถูกต้อง
นะฮะ
เนี่ยนะฮะ
นี่เป็นเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องเป็นอย่างนี้
คู่ครองคนรักเป็นไงเรื่องคู่ครองคนรัก
โอ้โหคู่ครองคนรักกลับมาดูดาวศุกร์เหมือนเดิมนะครับ
ดาวพระศุกร์นี่ตอน 6:21 น.วันที่4 มกราคมนี่ดาวพระศุกร์ยกเข้าธนู
นี่ยกไปตอนแรกก่อนคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยไปเป็น
ดีไหมสุภะ
ดีมากเลย
ได้ผัวดี
ฮะ
ได้ผัวดีเมียดี
ครับ
ได้ อบอุ้มปกป้องดูแลรักษา
ครับ
นะคอยเติมแต่งให้สมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ย
ฮะ
มันได้ฉางจริงเลยใครราศีเมษได้ผัวดีได้เมียดี
ส่วนใหญ่คนอื่นก็อิจฉาราศีเมษอยู่หลายคน
เอาเลยฮะ
นั่งอยู่แถวนี้ก็มี
เนี่ยแล้วดวงดีจริงๆเนี่ย
<laughs> นะดวงดีนะฮะ
เรื่องความรักความใคร่
ครับ
นะ ดูแลรักษาปกป้องดูแลรักษานี่
ครับ
ตั้งแต่4 มกราคมเป็นต้นไปวันที่7 มกราคมเวลา 17.18 น.พระจันทร์เนี่ย
ครับ
เข้าเขตทีวีเลิกนี่พระจันทร์อยู่ตรงพระจันทร์เข้าเขตตรงนี้พระจันทร์เนี่ยเขาดี
ครับวันนี้
เล็งรักเปล่า
เล็งลัคนาพอดี
เจอชายชาติทหารกับหญิงผู้สูงศักดิ์เนี่ยนี่
ชายผู้สูงส่งกับหญิงผู้สูงศักดิ์
ชา ยระดับเจ้าพระยา วันที่9ที่10เนี่ย สุกปากหวานอังคารรับเอา
นี่ 90นะฮะ
นะ 9กับ10 90สุกปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยติโกถึงกันด้วยอะไรกันด้วยองศาถึงกันด้วย
ครับ ถึงกันหมดเลยทุกอย่าง
มีความสุขที่ไหนรู้ไหม
ทั้งนอกทั้งใน
มีความสุขที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนฮะ
ที่บนภูเขา
อันน่ะ
ที่ขอบแดนขอบเขตชายแดน
ขอบเขตชายแดน
ข้างภายชายแดนนี่ความสุข
มนรักเมียวดี
แสดงว่าเคยไปเร็วดี
ไม่ใช่ ที่เป็นมนต์รักเมียวดีเพราะตอนนี้กำลังหนัก โควิด
เอาละ อ๋อไปวันดีอ๋อไปวันดีพม่าไง
แม่สอดเลยครับ
แม่สอดนี่แล้วกำลังโดนเลยนะแม่สอดอ่ะ
กำลังโดนเนี่ยใช่ไหม
แต่ผมไม่เอาด้วยนะ
ไม่ไปเหรอ ผมอาจจะชวนคุณไปนะ
ไม่เอาละวันที่13เนี่ยเกิดจันทร์ดับที่ราศีธนูภพสุภะ
นี่
ก็คู่ดับอ่ะคู่อยู่ด้วยป่ะ
คู่ก็ดับด้วยคู่ก็อยู่ที่นั่น
เดี๋ยวคู่ก็อยู่ด้วย
ก็ยกเว้นวันที่13นะฮะ
ไปกักกันเขาเข้าค่ายกักกันซะ เข้าค่ายกักกันนะ
อาจจะเป็นช่วงฮันนีมูนพีเรียดไม่ได้ออกจากห้องเลยนะ
20 21 22ดาวพระศุกร์ตัวเนี้ย
ครับ
ในระหว่างเล็งเรือนเกิดเนี่ย ในระหว่างเรือนเกิดก็ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวันร้อนนิรันดร์นี่ตรงนี้ร้อนรนเรื่องเกี่ยวกับคู่อะไรสักอย่างเนี่ยดาวศุกร์ตัวนี้อยู่เลย
ดาวศุกร์มานี่
ร้อนรนเรื่องเกี่ยวกับคู่อะไรสักอย่างหนึ่ง ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวันร้อนนิรันดร์
21 22นะ
21 20 21 22 3 วัน
3 วัน
27 มกราดาวพระศุกร์เนี่ยเวลา 4:47 ดาวพระศุกร์เนี่ยยกเข้าราศีมังกรภพกัมมะ ดีมากไหม
ดีมาก
ได้งานได้การคู่นี่ได้งานได้ผู้ใหญ่
โอ้โห
พลิกชีวิต ใช้เขาพลิกชีวิตเลย
ฮะ
เนี่ยพลิกชีวิตเลย เนี่ยราศีเมษเป็นอย่างนี้ เนี่ย
ก็หมดละราศีเมษ นะครับ กราฟิกไอ้ไข่นะครับเขียนว่าแกะสลักใช่ไหมฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ไปฮะ
ไป
นะฮะเพราะจริงๆอันนี้เรียกว่ากลึงขึ้นมาใช่ไหมผมก็น่ากลึงขึ้นมา จริงๆก็ถือว่าเป็นงานศิลปะแหละครับครับ เขาบอกว่าให้อาจารย์บุญสุภากับอาจารย์บอยจิบน้ำหน่อยค่ะ
อืม
เอาละสินะฮะอุตส่าห์เมตตาดูดวงแบบละเอียดทุกลัคนาทุกราศีนะครับโอ้
อืมอืม
อาจารย์เหนื่อยไหม
เหนื่อยพอแล้ว
เหนื่อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยว
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้านะครับวัน โอ้โหอาทิตย์หน้าผมแน่นปักเลยเว้ย
เห็นไหมคุณก็คุณ
ผมอยู่หัดใหญ่ ผมอยู่หัดใหญ่ แทบทุกวันเลย
อ่า
นะครับเดี๋ยวผมนัดมาอีกทีหนึ่งแล้วอาจารย์ต้องขออภัยจริงๆงานแน่นจริงๆงานแน่นจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ราศีอื่นไม่ได้ดูในวันนี้นะครับนะฮะ
อ่า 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 แล้วแน่นแล้วแม่นไหมเนี่ย
แม่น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 งานแน่นมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะแต่ที่
งานแน่น แม่นไหม
หายไปหลายวันกว่าจะดูเนี่ย ก็ไม่ได้หายไปไหนนะหายไปนั่งทำให้ละเอียดขึ้น
โอ้ยนี่กว่าจะทำได้
นะหายไปนั่งทำให้ละเอียดขึ้น
เดี๋ยวปี64เจอกัน
ปี64เจอกันอย่าเพิ่งเจอปี64เพราะต้องถ่ายเขาเสร็จก่อน
ไป เอาถ่ายเสร็จก่อนแล้วค่อยมาปี64ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคได้
นะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนราศีพฤษภ คนราศีกันราศีพิจิกน้อยใจตายเลย
อ่า
นะฮะ ก็พบกัน
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ